สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
สำนักงานเศรษฐกิจการคลังของกระทรวงการคลังดูเหมือนว่าจะทำใจได้ครับว่า ท้ายที่สุดนี้อัตราโตเศรษฐกิจของไทยปีนี้อาจจะเหลือ 4% 2-3 วันก่อนหน้านี้กระทรวงการคลังก็พูดทำนองว่ากำลังดูตัวเลขใหม่อยู่ ธนาคารแห่งประเทศไทยออกมาก่อนหน้านี้ไม่กี่วัน ว่าปรับใหม่แล้วครับ เดิมที่คิดว่าจะโตได้ประมาณ 5% นั้นตอนนี้เหลือ 4.2 4.2 กับ 4% ก็ใกล้เคียงกันครับ ฉะนั้นดูเหมือนว่าทั้งหน่วยงานของรัฐบาลเองและธนาคารกลาง รวมไปถึงสภาพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติ ก็ทำท่าว่าจะต้องปรับตัวเลขอัตราโต GDP หรือผลผลิตมวลรวม ให้มาอยู่ตรง 4 ถึง 4.2 ไม่ถึง 4.5 ถามว่าต้องมีมาตรการกระตุ้นเป็นพิเศษไหม คนส่วนใหญ่ที่เขาติดตามเรื่องนี้เขาก็บอกว่าอย่าเลย เพราะว่าการกระตุ้นนั้นเป็นเพียงผลชั่วคราว ไม่ยั่งยืน และก็จะมีผลข้างเคียงตามมาภายหลัง ซึ่งจะไม่เป็นประโยชน์ ฉะนั้นเอาเป็นว่า 4 ถึง 4.2% ทำให้ได้ทั้งปี ก็ไม่น่าจะเสียหายอะไรมาก เพราะว่าความยั่งยืนคุณภาพของการเติบโตสำคัญกว่าปริมาณครับ ถ้าหากฉีดสเตียรอยด์มีการอัดเงินเข้าไปกระตุ้น และเกิดผลระยะสั้นเท่านั้นเนี่ยมันก็จะไม่เกิดความยั่งยืน เราก็จะไม่มาดูพื้นฐานจริงๆของเศรษฐกิจว่าต้องปรับปรุงคุณภาพ มาตรฐานการผลิต และที่สำคัญที่ยังขาดแคลนคือเรื่องคุณภาพของแรงงาน และความสามารถในการสร้างให้มีผลผลิตต่อไร่ต่อคน ต่อนาทีให้สูงกว่าที่เป็นอยู่ นี่คือหัวใจสำคัญที่จะต้องเร่งพัฒนามิใช่เพียงแค่ฉีดกระตุ้นชั่วคราวเท่านั้น เพราะว่าฉีดกระตุ้นชั่วคราวอย่างนโยบายประชานิยมที่ทำกันนั้น ก็เห็นชัดเจนครับว่าอาจจะมีผลชั่วคราว แต่ว่าไม่ได้สร้างความแข็งแกร่งอย่างแท้จริง เรื่องนี้สำคัญครับ 4% น่าจะเอาอยู่ แต่ต้องเป็น 4% ที่มีคุณภาพจริงๆนะครับ และต้องยั่งยืนด้วย
สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม